ถ้ามันตากแดดไอ้พวกนี้เจอแดดไม่ได้นะ จริงไหม ใช่ว่า เบียร์ต้องสบายแน่นอนแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมก็บอกลูกพี่ผมด้วย ผมด้วย
ไม่ยอมปล่อย
มันจะตายนะ มันจะตายใครจะตาย จริงๆนะเรื่องนี้เรื่องจริง อาจารย์ไม่ ไม่ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ว่า มันรับไม่ได้ มันรู้ไม่ทัน ละเอียดไม่พอ ความละเอียดมันไม่ได้ เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เหนือวิสัยเพราะว่าในปัจจุบัน มันเห็นหมดรู้หมดแต่เราจะมีวิ มีวิธีที่จะแก้ไขโดยไม่กระทบกระเทือนกับพวกเขาแล้วแบบ ข้างนอกก็ไม่กระเทือนข้างในก็ไม่กระเทือน เออ แต่ ถ้ามันไม่เอาสักอย่างเลยก็หมดทางแล้ว จริงๆนะ
ให้ไปถวายข้าวพระไปไหวให้มีกุศล
มันไม่มีคนสอนอยู่เลย จริงแล้วว่าถ้าไม่มีคนสอนกำลังอย่างนี้มัน เสร็จปิดทางมาเลย แต่ยังเข้าไปได้ นิดเดียวเท่านั้นนะ อย่างเวลานั่งนั่งอยู่กับพื้นให้ฝึกยกขายกขึ้น เราตั้งไว้น่ะหนึ่งสองสามนับ ข้างละห้าวินาที แล้วยก ข้างละห้าวินาทีสลับกันไปสลับกันมา โดยกายโดยธรรมชาติกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกมันก็พัฒนาขึ้นมา จริงแล้วว่า ในยุคปัจจุบันยังไม่มีอย่างนี้เลย จริงว่าตายหมดเลยนะเราก็ไม่อยากให้มันตายรายต่อไปนะ ใช่ไหมว่า เพราะมันรู้เนี่ย สุดยอดของสัตว์โลกเลยมหัศจรรย์นะ แม้ผียังชนะได้นะ เทวดาชนะได้นะ ผมนี่ยังชนะมาแล้ว มนุษย์เล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยนะ แต่มนุษย์ต้องมีการศึกษามีการพัฒนา แต่เรื่องรู้ผีเจ้ยังเอาอยู่เลย วิญญาณผู้เฒ่าถ้าสามารถเอาอยู่คือวิชาจรณะ ของพระเจ้า จริงแล้วว่า ถ้ามันสามารถแก้ได้หมดรักษาได้หมดแต่ดูมันต้องดูปัจจัยในปัจจุบันด้วย ไม่ ลงลึกไปเดี๋ยวสังคมมัน จริงไหมนั่นเสร็จเลยนะหลวงพ่อไปหมอผีแล้ว จริงไหมอันนี้เราไม่ต้องการคือต้องการให้ปัญญา เรารู้เรื่องปัญญาเราก็อยากให้รู้เรื่องปัญญาเราไม่ยากเลย ภิกษุที่โดนผีเข้ามานะพระเจ้าก็ไม่ได้กระทบเลยนะ อยากกินเนื้อแล้วไปขอเนื้อจากบ้านกินเนื้อสดๆก็อยากกินเนื้อสดๆพออิ่มแล้วก็ออก เออมันก็แปลกดีเมื่อสมัยนั้น คือเขายังไม่กระทบกับวิญญาณเลย แต่ถ้าภิกษุเบียดเบียนพวกวิญญาณเขาถือว่าเป็นอาบัติทุกกฎ นี่มันเป็นอย่างนี้คนผู้รู้อ่ะพอรู้เรื่อง โลกทั้งสาม โลกมนุษย์สวรรค์ โลกเทวดาเนี่ยโลกสัตว์นรกมันรู้เนี่ยพอรู้ส่วนมากอย่าเล่นวิชา ทำคุณไสยทำอะไรกันไป เก็บวิญญาณมาเลี้ยงอะไรก็ถึง วิชาทิฏฐิไป แต่ไอ้สัมมาทิฏฐินี่จะแยกยากมากเลยจะแก้ไขเขาว่า ไอ้พวกนั้นมันทำเป็นเสมอไปแล้ว สังคมเราถือเป็นเรื่องปกติ แต่ไอ้ที่สัมมาทิฏฐิจะเกิดเราก็แก้ปัญหาพวกมันเนี่ยโอ้ยยากเย็นจริง ยากวะ โอ้โหพูดให้ฟังแล้วไม่ มันก็ยังไม่เชื่ออีกผลสะท้อนกลับมาหาเราอีก จริงหรือเปล่า อ่ะ เนี่ยสัมมาทิฏฐิมันเกิดได้ยากรักษายากจริงๆมองไว้เลย เอาอย่างนั้นไม่เอาก็ปล่อยให้ตายไปเมื่อ มันก็ไม่ถูกเรื่อง นะ จริงหรือเปล่า เอาลองดูลองนะถ่ายน้ำเหลืองชาติก็เหลือ ผีก็ผีนะผีก็ผี ต้องถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วเรื่องลงกันดี เรื่องผีต้องถ่ายเห็นมันนั่งซีดเลย วิญญาณก็วิญญาณ คืออย่านอนนะ แต่เราอย่าไปขัดเขาให้มันพอดีพอกินข้าวแต่แล้วก็เดินชวนคุยชวนไปมาไปมา มันก็หาย กำลังก็ดีขึ้นดีขึ้นไอ้นั่นก็อ่อนอ่อนไปไอ้นี่กำลังขึ้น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 ไอ้นั่นหลุดไปเลย นะ
ถ้าเราทำกุศล ให้เพื่อนทำกุศลให้เขาแล้วก็กรวดน้ำให้เขาเมตตาไปในทางให้เพื่อนได้ไหมคะ
ได้เนี่ยใน
ถ้าเขาทำบ่อยๆ
เนี่ยพาผม สวดพาผมร้อยแปดถวายสังฆทาน ในช่วงถวายสังฆทานพระ สงฆ์ลงฉันข้าวเนี่ย สวด อิติปิโสร้อยแปด มันจะอยู่ไม่ได้ แต่ต้องบอกให้ทำด้วยนะ จริงหรือเปล่า เอากล่าวนะ